สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงดวงความรักที่จะเข้ามาหาคุณที่คุณกำลังจะได้พบเจอนะ คู่ชีวิตที่จะเข้ามาเกื้อหนุนคุณนะคะ ดูว่า จะตรงกับคุณไหมนะ มาจากความรักที่เป็นครอบครัวเลยแหละ เป็นความรักที่จริง เป็นความรักที่แท้จริง เป็นคู่ชีวิตกันนะคะ มาดูกันว่าถ้าคุณกับเขาพบเจอกันแล้ว มันจะมีสิ่งดีๆในเรื่องของด้านใดเกิดขึ้นบ้างนะคะ ดูจากพลังงานแล้วนะ ถ้าหากว่า คุณเป็นผู้ชายคุณอาจจะได้ดวงนารีอุปถัมภ์ด้วยนะคะ แฟนคุณอาจจะเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินหรือเข้ามาเป็นดวงเสริมการเงินการงานให้คุณก็เป็นได้นะคะ ถ้าคบกันแล้วหน้าที่การงานแล้วก็การเงินมันจะเฟื่องฟู แบบคุณรู้สึกได้เลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นดวงที่โชคดีดวงหนึ่งนะ ที่ถ้าใครได้แล้วมีความรักได้แฟนแล้วยังมาช่วยเหลือเกื้อกูลหรือว่าเป็นดวงเสริมให้กันและกันยิ่งในเรื่องของการเงินด้วยแล้วนะคะ มีแต่คนอยากได้นะ ก็เป็นดวงที่เสริมกันและกันได้ดีมากนะ เป็นความรักที่มั่นคงเป็นคู่ชีวิต อาจจะเป็นคู่ชีวิตที่เคยทำบุญร่วมกันมาก่อนนะ มาเจอกันชาตินี้ก็ทำให้ เป็นดวงเสริมกันและกันนะคะ ไม่ได้แบบทำเป็นความรักที่มีการบั่นทอนเข้ามานะ ฉะนั้นใครที่เจอความรักที่มีการบั่นทอน คุณก็ ขอให้มีสตินะคะ แล้วก็ไตร่ตรองให้ดีว่า มันจะแก้ไขได้ไหม ถ้าแก้ไขไม่ได้ก็ก็อย่าฝืนนะ เพราะว่าถ้าไม่ใช่คู่กันแล้ว อยู่ด้วยกันมันก็จะทำให้ชีวิตมันแก้ไขไม่ได้ มีแต่อุปสรรคเข้ามานะคะ แต่ถ้าเป็นคู่กันแล้วดวงมันจะเสริมกันแบบปริยายนะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เสริมแบบ ดวงชะตาพุ่งปลื้ดขึ้นไป แต่มันก็สามารถอยู่กันได้ด้วยความสุขแล้วก็สบายใจนะ ส่วนคนที่เป็นผู้หญิงจะเจอผู้ชายสายเปย์เข้ามาก็เป็นได้นะ หรือถ้าไม่ใช่สายเปย์เขาคนนั้นอาจจะเก่งในเรื่องของการวางแผนการงาน ในเรื่องของเขาอาจจะมีความรู้มีประสบการณ์นะคะ บางคนอาจจะอายุมากกว่าคุณก็อาจจะมีความรู้หรือว่าให้คำแนะนำต่างๆกับคุณได้นะ แต่คบกันแล้วก็เหมือนกันก็คือการเงินคุณก็จะอูฟูเข้ามา เพราะว่า เป็นดวงเสริมกันและกันเหมือนกันนะคะ เป็นดวงที่เกื้อหนุนกันนะ แล้วก็สามารถที่จะไปอยู่กันเป็นครอบครัว แบบว่าคุณอาจจะสร้างชื่อเสียงในอนาคตให้เป็นที่รู้จักนะคะ กับคนทั่วๆไปก็เป็นได้ หากถ้าใครคบกันแล้วมีแต่งงานกันแล้วนะ ก็ช่วงนี้อาจจะมีความสุข อาจจะมีเวลาที่อยู่ร่วมกันเยอะขึ้นนะ บางคนอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของได้บุตรนะคะ มีการตั้งครรภ์หรือได้ข่าวก็ได้ และเป็นไปได้คืออาจจะได้บุตรหญิงนะคะ บุตรธิดาเข้ามานะ เป็นดวงที่เป็นช่วงที่คุณ มีความสุขเหมือนกัน อาจจะมีโชคลาภเข้ามาบ้างนะคะ แล้วก็ส่วนที่คนที่คุณเคยเจอที่มีการแบบว่าทำอะไรลับหลังคุณหรือมันไม่มีความชัดเจน มี ความไม่สบายใจกันและกันนะ มันก็จะจบไปแล้วนะ สิ่งดีๆมันจะเข้ามาในชีวิตคุณแล้วนะคะ อาจจะเป็นด้วยบุญกุศลหรือว่าวิบากกรรมของคุณกรรมเก่าของคุณได้จบสิ้นลงแล้วนะ ก็สิ่งดีๆมันกำลังจะเข้ามาความรักที่ใครยังไม่เจอความรักดีๆยังไม่เจอคู่แท้มีโอกาสที่จะเจอก่อนปลายปีแน่นอนนะคะก่อนจะสิ้นปีแน่นอนนะบางคนที่รู้จักคบกันแล้วก็จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะ ก็เป็นไปได้ว่าคนที่จะเข้ามาหรือคนที่คุณรู้จักที่คุณคบหาอาจจะเป็นคนที่เก่งในเรื่องของ การงานก็ได้แก้ปัญหาอุปสรรคได้อาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับออนไลน์เกี่ยวกับ ต่างประเทศนะคะการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะหรือว่าเขาทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ได้เลยไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายในภายในประเทศอะไรๆก็ตามแต่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องซะส่วนใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการซื้อขายการโอนเงินต่างๆนานาก็ใช้พวก อ ออนไลน์เข้ามาช่วยนะก็เป็นคนที่ เอาใจใส่คุณแหละนะเป็นคนที่มีความ เข้าใจคุณด้วยเขาคนนั้นที่จะเข้ามานะ ก็ไม่มีทางที่เขาจะมาเอาเปรียบคุณไม่มีทางที่จะมากดขี่ข่มเหงคุณแน่ๆเพราะว่า ดูจากพลังงานแล้วเขาน่าจะเป็นคนที่ใจดีพอสมควรนะคะก็เข้ามาช่วยเหลือคุณไงเขาก็ไม่มีทางที่จะมาเอาเปรียบคุณหรอกนะคะส่วนในเรื่องของคนที่คุณเคยเจอมาที่ชอบทำลับหลังชอบมีอะไรปิดบังไม่บอกคุณอะไรอย่างเงี้ยมันได้จบไปแล้วนะและเขาก็น่าจะได้รับผลกรรมจากการกระทำของเขาไปตามยถาชีวิตของเขาไปแล้วนะส่วนคุณคนที่จะเข้ามาในเคียงข้างกายนะก็ จะนำพาความสำเร็จหรือว่าเขาจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไม่ว่าคุณจะมีปัญหาเขาก็จะคอยช่วยเหลือแก้ไขให้คุณเป็นคู่คิดนะคะ เป็นคนที่ให้กำลังใจคุณตลอดนะ ก็สิ่งที่ไม่ดีคุณก็ได้หันหลังไปซะเลี่ยอย่าไปจดจำนะคะ อย่าให้มันมีค่า อย่าให้มันมีอิทธิพลในชีวิตของคุณอีก เพราะว่าต่อไปนี้คุณกำลังจะเจอสิ่งดีๆ คู่ชีวิตที่เข้ามาเกื้อหนุนคุณแล้วนะ แล้วก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาด้วยนะคะ ถ้าเป็นคู่บุญกันแล้วมันก็เกื้อหนุนกันต่างๆนานา แล้วเขาคนนั้นบอกได้เลยว่าเขามีความจริงใจกับคุณมากนะคะ ก็วางใจในเรื่องของความรักครั้งนี้ได้เลยนะ แล้วถ้ารู้จักกันแล้วบอกได้เลยว่าตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากนะ เขาอยากเจอคุณด้วยนะคะ ความคิดถึงมันล้นเอ่อออกมามากมายเลยนะคะ บางคนก็อยู่ห่างไกลกันหรือเปล่านะ ยังไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ก็มีการที่จะวางแผนเข้ามาใช้ชีวิตร่วมกันแล้วนะคะ บอกได้เลยถ้าคุณเอ่อเป็นคู่กับเขาแล้วนั้นนะ เขาก็จะมาแบบเชิดชูให้คุณมีชื่อเสียง แล้วก็อาจจะถ้าเป็นผู้ชาย คุณเป็นผู้ชายนะ ผู้หญิงคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เก่ง แล้วก็มีรูปร่างหน้าตาดูดีนะคะ คืออาจจะเป็นที่หมายปองของคนทั่วไปเยอะเลยนะคะ ทั้งเก่งทั้งสวยว่างั้นเถอะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายก็นั่นแหละ ก็มีบุคลิกหน้าตาดีเช่นกันนะคะ บางคนก็บอกได้เลยว่าถ้าใครเป็นผู้ชายที่เข้ามาฟังคลิปนี้ อาจจะมีโชคนะคะ ได้เงินจากเพศหญิงก็ได้นะ เพศตรงข้าม แล้วก็ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคนที่เข้ามานะคะ อาจจะเป็นคนที่นิ่งๆ อายๆ แล้วก็เป็นคนที่รูปร่างสูงโปร่งก็ได้ เป็นชาวที่อยู่ไกลกันก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นต่างชาติหรือไม่ใช่นะคะ อาจจะแค่นับถือศาสนาคนละศาสนาหรือว่าอยู่ห่างไกลกันก็เป็นได้นะ ก็ไอ้ส่วนไอ้ความรักที่เจ็บปวดนิ่งเฉยของคุณมันก็จะจบไปแล้ว จะมีคนเข้ามาเยียวยาหัวใจของคุณนะ คนคนนี้เขาจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นนะ มีความมั่นคงให้คุณมั่นใจเลยแหละนะคะ บางคนก็ทำให้คุณมีความสุขนะ อาจจะเป็นคนอารมณ์ดีด้วยนะคะ บางคนชอบทำอาหารนะคะ ชอบพาไปทานอาหารอร่อยๆอย่างเงี้ยได้เลยนะ เป็นคนที่ทำงานเก่งนะ แก้ไขปัญหางานเก่ง งานหนักไม่เคยท้อนะคะ คนคนนี้แก้ไขปัญหาเก่งบางที ก็อาจจะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถหลายๆอย่างและรอบด้านก็ได้หลายๆอย่างหลายๆด้านนะคะ มีความรู้บางคนอาจจะชอบสอนคนอื่นได้เลยนะคะ ก็ งานหนักเขาก็ทำได้ งานสบายๆนั่งโต๊ะเขาก็ทำได้นะ คนคนนี้ แล้วก็สิ่งที่เคยชักจูงให้คุณไปในทางที่ผิดนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของใดๆก็ตาม คนเก่าหรือ คนอื่นๆ คนรอบข้างตัวคุณน่ะ ศัตรูหมู่มารอะไรประมาณนั้น ที่เคยขัดขวางคุณหรือว่าชอบค่ะชี้นำไปทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อาจจะคอยขัดแข้งขัดขาไม่ให้คุณประสบความสำเร็จนะ แม้คุณจะมุ่งมั่นเพียงใดก็ตามนะ มันก็จะสำเร็จช้า ช่วงนี้มันก็จะเป็นเวลาของการที่พวกศัตรูหรือว่าอริคู่อริของคุณน่ะจะแพ้ภัยไปในที่สุดนะ เพราะมันเป็นช่วงที่ชะตาฟ้าเปิดให้คุณด้วย ดวงดีกำลังจะเข้ามา ช่วงก่อนหน้านั้นน่าจะ อ่าชีวิตน่าจะโดนเยอะอยู่ใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรัก บางคนอาจจะมีการนิ่งเฉยหรือว่าผิดหวังนะคะ การเงินอาจจะฝืดเคืองนิดนึง แล้วก็ การงานอาจจะมีคนคอยขัดแข้งขัดขาก็ได้นะ ก็นั่นแหละค่ะ ไอ้ ไอ้เรื่องที่มันจะเป็นเรื่องที่ไม่ชัดเจนนะ คลุมเครือใดๆ มันกำลังจะกระจ่างแล้วชีวิตของคุณก็เป็นเหมือนกับฟ้าหลังฝนนะคะ ไอ้เมฆที่มันบดบังความสุข บดบังชีวิตคุณมันกำลังจะเลือนหายไปแล้วนะ ก็สิ่งดีๆกำลังจะเดินทางเข้ามาหาคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนรักด้วยนะ ก็อาจจะเข้ามาหาเข้ามาอยู่ด้วยกันแล้วนะคะ ชีวิตกำลังจะประสบพบเจอสิ่งที่ดีแล้ว การเงินก็ ใครที่ก่อนหน้านั้นที่เคยลงทุนลงแรงไป ก็จะได้ผลตอบแทนกลับมาแล้วนะ ก็รอคอยละกันนะคะ สิ่งที่คุณได้ลงทุนลงมือลงแรงไป มันไม่ได้สูญเปล่านะคะ มันกำลังจะตีกลับมาแล้วรู้สึกว่าก็เป็นจำนวนเงินไม่ ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ ก็มีทั้งความสุขกายสุขใจและทีเนี้ยความรักก็เข้ามาอีก ก็ดวงดีก็จะมาหาคุณแล้วนะคะ อย่าง อย่างน้อยอ่ะมันจะมีข่าวดีเข้ามาให้คุณได้ชื่นอกชื่นใจแน่นอน ไม่ว่าสามเดือนสุดท้ายของปีนี้นะแน่นอนค่ะอาจจะมีเรื่องราวดีๆบางคนถึงแม้จะเป็นโสดอาจจะมีไม่มีเรื่องความรักเข้ามาแต่การเงินคุณเข้ามาแน่นอนเรื่องของการเงินการงานนะคะถ้าคุณโสด คุณไม่มีดวงนารีอุปถัมภ์คุณก็อาจจะมีเจ้านายหรือว่า แม่ก็ได้นะคะที่เป็น คนให้โชคหรือว่าจะให้ งานให้เงินหน้าที่ตำแหน่งอะไรคุณเพิ่มขึ้นแน่นอนนะคะคุณจะได้ดวง ในรูปแบบนี้นะ ก็ความสุขมันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะก็ลองดูนะคะใครคิดว่าจริงหรือเปล่าก็ลองเซฟลองบันทึกลองกดแชร์ไปเก็บไว้ว่ามันจะได้รับไหมจะเป็นอย่างที่คำทำนายไหมก็ได้นะคะแน่นอนนะคะดวงมันชัดเจนมากพลังงานชัดเจนนะก็ใครจะได้มากได้น้อยก็อยู่ที่พื้นดวงอยู่ที่ผลกรรมการกระทำที่คุณได้สั่งสมมาด้วยนะคะใครทำบุญมากก็จะมีกุศลมากนะคะ ส่วนหน้าที่การงานของคุณนะไม่ว่าจะเป็นสถานะไหนโสดโดดเดี่ยวหรือว่ามีคู่หรือสถานะไม่ชัดเจนยังไงการงานของคุณมันก็จะ เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปนะคะมีชื่อเสียงหรือว่าค้าขายได้ ได้ดีมากขายได้กำไรนะมีลูกค้าเข้ามาเยอะเลยนะคะช่วงต่อจากนี้ไปแล้วก็ บางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าอะไรขึ้นมาก็ได้มีลูกน้องมีบริวารแล้วนะต่อจากนี้ แล้วก็ส่วนที่ คุณต้องการ รอคอยใครหรือ เป็นคนที่รอคอยในความรักอยากจะเจอความรักดีๆที่จะเข้ามาฉุดชีวิตคุณให้มันดีขึ้นนะบางทีอาจจะเจอความรักที่แย่ๆมาก่อนหน้านั้นก็จะมีคนที่เข้ามาที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกดีถูกชะตาก็ได้นะเพราะว่าเขาคนนั้นก็จะเป็นคนที่ฉุดคุณขึ้นมาจากสิ่งที่แย่ๆบางทีอาจจะจมกับความรู้สึกติดกับความรู้สึกที่ผิดหวังนั้นอยู่นะถ้าคุณเจอคุณก็จะมี เขาที่ทำให้คุณรู้สึกดีนะลืมอดีตลืมความเจ็บช้ำไปได้เชียวละนะคะ ก็จะมีคนเข้ามาดึงชีวิตคุณขึ้นไม่ว่าจะพากันไปในทิศทางที่ดีอาจจะเป็นหุ้นส่วนกันนะลงทุนร่วมหุ้นหรือว่าพากันไปในชักจูงไปในทิศทางที่ดีนั่นแหละนะคะไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกหรือการเงินการงานนะคะจะเจอคน ดีๆเข้ามาไม่งั้นก็จะเป็นคู่กัลยาณมิตรกันดีๆนะคะ ที่พากันไปในทิศทางที่ดี ส่วนคนที่เป็นผู้หญิงนะ ก็จะมีชายหนุ่มเข้ามาเอาใจนะ ก็จะมาให้ความรัก มีคนเข้ามา take care เอาใจใส่บางที บอกแล้วว่าอาจจะมีสายเปย์เข้ามาด้วยนะคะ เป็นคนที่ ทุ่มเทให้คุณแหละทั้งกายทั้งใจนะคะ ก็เขาจะพิสูจน์ให้คุณได้เห็นว่า เขามาด้วยความจริงใจนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีก็ ใครที่ยังโสดอยู่นะ ยังไม่มีใครยังมุ่งมั่น การทำงานอย่างเดียว หาเงินอย่างเดียว เพราะมันยังสนุกกับการหาเงินทำงานอยู่ ยิ่งทำยิ่งได้ คุณก็จะมีโอกาสดีๆนะ เพราะว่าช่วงนี้แหละต่อจากนี้ไปเป็นช่วงที่สามารถโกยเงินให้คุณได้นะ บางคนอาจจะ ไม่สนใจแล้วแม่หมอความรักอะเจอแต่ความรักแย่ๆ มันอาจจะไม่ใช่โอกาสของคุณนะ แต่เรื่องของการเงินยังไงก็เข้านะคะ ยังไงผลการที่คุณได้ลงทุนลงแรงหรือต่อยอดหรือว่าคุณได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะ พัฒนาไปแน่นอนการเงินของคุณจะเข้ามาทำให้คุณมีความสุขกับการที่หาเงินนะคะ มีความสุขไม่ว่าจะเป็นบางคนหาเงินเพิ่มจากอาชีพหลักก็เป็นอาชีพรองอาชีพเสริม ก็คุณก็จะสนุกกับมันนะคะว่าเอ้ยมันได้อะบางทีอาจจะไม่น้อยกว่างานประจำด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะ บางคนได้งานอดิเรกได้เยอะกว่างานประจำด้วยซ้ำนะคะ อาจจะเป็นช่องทางออนไลน์ช่องทางอะไรที่มันช่วยเสริมงานให้คุณได้โดยไม่เสียงานหลักก็ตามนะ นั่นแหละค่ะสิ่งต่างๆนานาที่คุณเคยแบบดวงตกอะช่วงก่อนหน้านั้นนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องไหนก็ ชะตาชีวิตมันจะได้เปลี่ยนแปลงแล้วนะช่วงนี้นะคะ จะมีคนเข้ามาช่วย จะมีคนดึงมือเข้ามาช่วย ถ้าคุณยังไม่มีดวงในเรื่องของความรัก คุณก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือแหละ ไม่เป็นเพื่อนฝูงก็ญาติพี่น้องพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือหัวหน้างานคุณนี่แหละ ที่จะมามอบหมายดึงคุณขึ้นมาจากสิ่งเดิมๆ สิ่งที่คุณก่อนหน้านี้ที่คุณได้เจอ ไม่ว่าจะเป็นชะตากรรมที่มันแบบว่าทำแล้วเหมือนกับ ไม่มีใครเห็นค่าคุณเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี คุณจะรู้สึกได้เลยต่อจากนี้นะคะ ว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีของชีวิตคุณนะ ส่วนคนที่ รอคอยความรักแน่นอนนะคะ อาจจะก่อนหน้านั้นอาจจะเจ็บหนักเหมือนกันนะ บางทีก็ไม่ได้มีไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของความรัก แต่ว่างานหนักอ่ะจนไม่มีเวลาให้กัน บางทีคุยกันน้อยมาก บางทีอยู่ห่างไกลกันจากแต่ก่อน เจอกันหน้าเจอหน้ากันบ่อยมาก แต่ตอนเนี้ยเหมือนกับว่าว่างานแบบ งานไม่ค่อยดีเลย ต้องแก้ไขงานหรือต้องทำงานเยอะ แทบไม่ค่อยได้เจอกันนะ ช่วงต่อไปนี้นะคะ คุณจะมีเวลาที่ได้เจอกัน ได้มีความสุข ได้อยู่ร่วมกัน แล้วก็ไม่เสียงาน เสียการเสียงานด้วยนะ มันก็จะมีช่องทางมีโอกาสให้คุณได้มีความสุขกายสุขใจ ในเรื่องของความรัก แล้วก็เรื่องของการงานด้วยนะคะ แล้วก็บางคนที่กำลังมองหาอนาคตอยู่ ไม่ว่าคุณจะวางแผนหรือว่าคุณอยากทำอะไรนะคะ บางทีบางคนไม่แน่ใจว่าอยากทำอยากหางานเสริม อยากหาอะไรทำแต่ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าจะทำอะไรดี กลัว กลัวว่ามันจะไม่ประสบผลสำเร็จ กลัวว่ามันจะเสียเวลา กลัวว่ามันจะผิดพลาดนะ คุณก็จะมีทางออกแล้วมันจะมีไอเดียขึ้นมาให้คุณได้ลงมือทำนะ ให้คุณมีความมั่นใจนะคะ ในอนาคตของคุณแล้วในเรื่องของความรัก คุณก็จะวางแผนร่วมกับคนรักได้นะสำหรับคนที่มีคู่ คนที่คุยกันแล้วแต่ว่าจะแต่งงานกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นคนที่มีครอบครัวบอกได้เลยว่าจะไหลลื่นมาก มีความสุขมาก มี สมาชิกเพิ่มก็เป็นได้จากมีลูกแล้วก็จะมีหลานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วแต่บางคนก็ ถ้ายังไม่ได้แต่งงานก็นั่นแหละมีข่าวดีที่จะได้อยู่ร่วมกัน แต่ถ้าใครที่แต่งงานมาหลายปีแล้วอยู่ด้วยกันมา นานแล้วก็อาจจะมีข่าวดีเรื่องต่างๆนานา บางคนก็ สมาชิกเพิ่มบางทีก็อาจจะเป็น สัตว์เลี้ยงอะไรก็ได้นะคะ ที่จะเข้ามาแต่แน่นอนแหละมันเป็นเรื่องราวดีๆที่ทำให้คุณมีความสุขใจเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้เจอเพื่อนฝูงหรือไม่เจอแบบญาติสนิทมิตรสหายมานาน ก็มีโอกาสที่จะได้เจอแล้วก็มีความสุขนะ อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเกิดขึ้น หรือบางคนอยู่ไกลบ้านก็จะได้กลับบ้านไปเจอญาติพี่น้องพ่อแม่พี่น้องกันนะคะ แล้วใครที่เคยมีปัญหากันในเรื่องของความรักโอกาสนี้แหละเป็นโอกาสดีงามที่คุณจะเข้ามาปรับความเข้าใจกันนะคะ มันจะมีช่วงวันเวลาดีๆให้คุณได้ตัดสินใจเข้ามาพบเจอหน้ากัน อาจจะใช้เวลาช่วงนี้พูดคุยกันแล้วก็สานสัมพันธ์ไปได้นะคะ บางคนที่คิดคิดมานานไม่กล้ากล้ากลัวกลัวมันจะมีช่วงวันเวลานี้แหละ และจะทำให้คุณได้ตัดสินใจ จากที่คุณไม่ค่อยกล้าที่จะทำนะ คุณจะกล้าที่จะเผชิญกับ อุปสรรคต่างๆนั้นนะกล้าที่จะเข้ามาคุย กล้าที่จะเข้ามาพบเจอกันและกันแล้ว ซึ่งมันก็จะทำให้ ความสัมพันธ์ก้าวหน้านะคะ ก็นั่นแหละค่ะสิ่งที่คุณเคยยอมอะไรที่มันไม่ใช่ เคยทำอะไรที่ไม่ใช่ตัวตนของคุณนะ ยอมแล้วมันไม่มีประโยชน์ คุณก็ถอยห่างออกมาได้เลยนะ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างที่ เรายอมไปแล้วแล้วไม่มีใครเห็นคุณค่าของเรา คุณก็หยุดที่ทำเถอะนะ หยุดการกระทำนั้นซะ เพราะว่า ลองหยุดนิ่งนะ บางทีเราลองเปลี่ยนเส้นทาง เปลี่ยนการกระทำซะ ถ้าหากว่าเราทำดีที่สุดแล้ว แล้วมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงดีขึ้น แล้วเขายังเห็นว่าเราเป็นอะไรที่ไม่ดีอีกต่างหากนะ ไม่ถูกใจเขา เราก็หยุดทำละกันนะคะ บางทีบางสิ่งบางอย่าง อะไรที่มันไม่ใช่เราไปพยายามให้มันใช่หรือจะชัดเจนกับสิ่งที่ไม่ชัดเจน มันก็อาจจะสูญเปล่าเสียเวลานะคะ ก็นั่นแหละค่ะ บางทีเราอาจจะต้องหยุดตรงนั้นเดินออกมาจาก ตรงที่มันไม่ใช่ที่ของเรานะ แล้วก็บางทีมันก็จะมีคำที่พูดมาประโยคนึงที่แม่หมอก็ชอบอยู่ว่า บางทีเราอาจจะลองก้าวมาถอยหลังมาหนึ่งก้าวหรือยิ่งถอยห่างออกมาสักสองสามก้าวเราก็จะยิ่งเห็น วิวทิวทัศน์ข้างหน้าที่เรามองไปมันชัดเจนขึ้น บางทีเราอาจจะเห็นว่า วิวที่เรามองจุดที่เรามองจุดที่เรายืนมันยังไม่สวยมันยังไม่ถูกใจมันยังไม่ใช่ที่ของเราเราอาจจะเห็นมุมมองที่อื่นๆที่มันดีงามที่เราอยากอยากจะก้าวเดินไปอีกก็ได้นะคะนี่ก็เป็นอีก คำพูดหนึ่งที่แม่หมอชื่นชอบเหมือนกันนะคะ เวลาอะไรที่ทำให้คุณเดือดร้อนใจมันกำลังจะเปลี่ยนไปแล้วนะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของใดๆก็ตามการเงินการงานความรักนะคะแม้แต่สุขภาพนะคะก็ คุณก็จะเจอหมอที่ดีนะถ้าเป็นคนที่สุขภาพแย่หรือว่าเจ็บป่วยอะไรบ้างนะคุณก็จะมีสุขภาพดีขึ้นนะ อะไรที่มันแย่ๆมันกำลังจะเปลี่ยนผ่านแล้วนะคะก็ทางโหราศาสตร์ก็จะมีดาว ใหญ่ๆย้ายเหมือนกันช่วงอีกไม่เกินหนึ่งเดือนเดือนสองเดือนนี้นะคะ แล้วก็ บางที เรื่องการงานของคุณอาจจะมีชื่อเสียงเกิดขึ้นนะ มีคนเข้ามาช่วยเหลือ หรือว่าคุณทำด้วยความตัวเองนี่แหละประสบความสำเร็จ ซึ่งมันจะมีชื่อเสียง มีคนชื่นชอบยอมรับของคุณมากขึ้นก็ได้นะ และเรื่องราวต่างๆที่เคยคุณเคยแบบ ตกใจที่เคยกลัวที่เคยเครียดที่เคยแบบไม่สบายใจนั้นน่ะมันจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะ อย่างน้อยอ่ะเรื่องของการเงินการงานคุณจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นแน่นอนนะ ความรักอีกก็ตามนะคะ จะมีคู่บุญเกิดขึ้นบางคนจะมีข่าวดีด้วยนะ ได้เข้าพิธีอะไรที่มันเป็นกฎมงกฎหมายก็ได้นะคะ ถูกต้องตามกฎหมาย อาจจะมีการแต่งงาน หรือว่าบางอย่างน้อยก็ไปเจอผู้ใหญ่กันและกันผูกข้อไม้ข้อมือหรือจดทะเบียนสมรสกันเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ก็มีบุตรธิดาเพิ่มขึ้นก็เป็นได้นะ ที่จะมีในเรื่องของกฎหมายเข้ามา แล้วก็จะทำให้คุณมีความสุขต่างๆนานา แล้วเรามาดูไพ่ Angel แนะนำว่าสิ่งต่างๆนะ ดูว่าคำแนะนำหรืออ่า Oracle Oracle Card ของ Angel Answer ว่าเขาจะให้คำแนะนำอะไรเกิดขึ้นนะ ก็ยังมี confirm นะว่าเรื่องราวต่างๆ สิ่งดีงามกำลังจะเกิดขึ้น สิ่งต่อไปนี้จะเป็นความอุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางกายนะ จะมีการเงิน การงานดีขึ้นกว่าเดิม การเงินก็จะไหลเข้ามา การงานก็จะมั่นคงก้าวหน้ามีชื่อเสียง มีความสำเร็จเกิดขึ้น จะชีวิตของคุณจะมีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นนะ มากกว่าเดิมนะคะ หลายๆเท่าด้วย ก็ สิ่งไม่ดีมันจะได้จบลงไปแล้วนะคะ แล้วระยะเวลาที่จะเกิดขึ้นนั้นก็บางทีบางคนอาจจะแค่ไม่กี่เดือนก็ได้ ไม่กี่ไม่กี่สัปดาห์นะคะ อาจจะบางคนก็เรื่องดีๆอาจจะเกิดภายในเดือนนี้ก็ได้นะ ปลายเดือนเนี่ยอาทิตย์สองอาทิตย์หรือบางทีก็ สี่ห้าหกอาทิตย์ก็แค่เดือนสองเดือนนี้เองนะ นั่นแหละ เดือนเดือนครึ่งนะจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น แล้วก็ บางทีสิ่งที่คุณเคยช่วยเหลือใครใครก็เขาคนนั้นอาจจะเข้ามาตอบแทนคุณก็ได้นะ มันก็จะเป็นการช่วยเหลือส่งเสริม บุญกุศลที่คุณเคยสร้างสร้างให้กับใครนะ มันกำลังจะเข้ามาตอบแทนคุณแล้วนะคะ ก็ขอให้คุณรอคอยนะ แต่ก็รอคอยแล้วก็ทำงานไปด้วยนะ ไม่ใช่ว่านั่งตั้งหน้าตั้งตารอคอยอย่างเดียวนะคะ สิ่งที่ พูดไปทั้งหมดอ่ะ ก็อาจจะเกิดขึ้นจริงได้นะคะ นางฟ้า confirm มานะ แต่ว่าขอให้คุณมีความเชื่อมั่นศรัทธาด้วยนะคะ ว่าพลังงานเหล่านี้จะเกิดขึ้นจริงๆ แล้วคุณก็ต้องลงมือทำรอคอยด้วย ก็จะมีพลังงานหรือว่าบุญกุศลที่คุณได้ทำมาจะช่วยส่งเสริม ให้คุณได้พบกับความสำเร็จ แล้วก็ได้พบเจอพลังงานที่พูดมาทั้งหมดนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานและความรักก็ตามนะคะ หากใครรอคอยก็จะขอให้สมหวังด้วยนะ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับฟังกันจนจบคลิปนะคะ ใครชื่นชอบก็น้อมรับเมนรับพลังงานดีๆไว้ด้วยนะ เพราะว่าอย่างน้อยความเชื่อมั่นความศรัทธามันก็เป็นกำลังใจให้เราได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วก็เป็นพลังงานที่เสริมสร้างให้ตัวเองมีความฮึกเหิมกำลังใจที่จะต่อสู้กับอุปสรรค แล้วก็รอคอยคนที่เรารัก รอคอยความสำเร็จในเรื่องของการงานนะ ดีกว่ามาเศร้าจมปลักกับอดีตที่มันจบไปแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณอีกทีนะคะ ที่เข้ามาติดตามกันทุกคลิป เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ